สวัสดีครับทุกคน
ป้านี่มาเลย
วันนี้ก็กำลังเป็นวันที่3สำหรับตรุษจีนนะครับ ก็จะเดินทางไปที่ไหนนะมะ
วัดไร่ขิง
วัดไร่ขิง
ฆ่าดิพูดไม่เพราะเลย
พูดไม่เพราะเลยโอเคนะครับ
คนในก็
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับ ก็ เป็นวัดที่3สำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ไหนเล่าประวัติวัดไร่ขิงให้ฟังหน่อย
พระวัดไร่ขิงเป็นพระที่ลอยน้ำมาขึ้นยังท่าที่นี่หมู่ชาวบ้าน อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานณที่นี้ หมู่ชาวบ้านทั้งไทยทั้งจีนนับถือมาก
มีอายุกี่ปี
ก็หลายร้อยปีครับ
<laughs>
ขณะนี้กำลังปิดทองถวายหลวงพ่อวัดไร่ขิงเพื่อเป็นสิริมงคลมหามงคลแก่ครอบครัว
หลวงพ่อชื่ออะไร
วัดไร่ขิงครับ
หลวงพ่อชื่ออะไร
หลวงพ่อวัดไร่ขิง
<laughs> ชื่อหลวงพ่อ
ก็ชื่อของหลวงพ่อคือวัดไร่ขิงครับ
หลวงพ่อไม่มีชื่อเหรอ
มีครับชื่อวัดไร่ขิง
ชื่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงเหรอ
ครับ ห้องหน้าเป็นที่ประทัดสำหรับ คนที่ บนหลวงพ่อไว้ ประสบความสำเร็จก็จะมาถวายประทัด
เหรอ
ครับแล้วก็ยังมี ท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งทรัพย์เจ้าแห่งทรัพย์ ต่อไปเราจะไปท่าน้ำวัดไร่ขิงนะครับสถานที่อัญเชิญหลวงพ่อวัดไร่ขิงขึ้นมาจากท่าน้ำนี้ไม่รู้ว่าจะใช้หรือเปล่า
นะ <laughs>
แต่ขอเราสุ่มไว้ก่อนนะครับ ออกตัวไว้ก่อนครับถ้าไม่ใช่ขอโทษด้วยครับ
เป็นที่ที่หลวงพ่อลอยน้ำมา
ครับแล้วก็อัญเชิญขึ้นฝั่งมาแล้วก็ตั้งเป็นวัดไร่ขิงณที่นี้ จนเราชาวไทยชาวจีนศรัทธากัน ที่นี่คือเป็นท่าน้ำนะครับ ท่าน้ำที่หลวงพ่อวัดไร่ขิงเสด็จขึ้นมาจากท่าน้ำนะครับ แต่ใช่ไม่ใช่ผมก็ <laughs> ใช่หมู่6ครับ
ตอนนี้ก็อยู่วัดไร่ขิงนะครับ ประวัติก็ตามที่ป๊าป๊าผม
คุณปู่
<laughs> ตามที่คุณปู่ตีเล่ามาเลยนะครับ ประวัติก็ส่วนประวัติ ข้อเท็จจริงเนี่ยเดี๋ยวไปหาในเน็ตเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็เป็นวัดที่3แล้วของตรุษจีนนะครับ ที่ได้พาครอบครัวมาไหว้ ในส่วนตัวผมเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีความเชื่อเกี่ยวกับการทำบุญสักเท่าไหร่นะครับ เราเชื่อในการทำความดี แต่ก็เป็นของคนยุคเก่านะครับ ที่มีความเชื่อ ในการขอพรพระนะครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นอีกหนึ่งความเชื่อเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ศรัทธานำมาซึ่งความเป็นจริง
อะไรนะ
ศรัทธาซึ่งนำมาเป็นความร่ำรวย
อ๋อ <laughs> ต่อไปทริปต่อไปจะไปเที่ยวไหนต่อ
บ้านแหลมครับสมุทรสาคร หลวงพ่อบ้านแหลมองค์น้องที่สามของหลวงพ่อโสธร
ไปอะไรอีกป้าไปวัดเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
ไปวัดเดียวก็พอแล้ว
ก็เดี๋ยวขากลับแวะมาทางไผ่
หรอ แล้วแม่
แล้วก็จบทริป
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเราเสร็จจากการไหว้พระที่นี่นะครับ ก็จะไปที่วัดตลาดวัดดอนหวาย
ดอนหวายครับ
ตลาดวัดดอนหวายนะครับไปหาที่กินไปหาข้าวกินกันครับ
ตลาดร้อยปี
เป็นตลาด100 ปี เป็นตลาดน้ำด้วยหรือเปล่า
ครับตลาดน้ำเป็ดอร่อยมากเลย
อ๋อเข้ายุคไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
โอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ